สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เชื่อว่าเรามักจะได้ยินประโยคนึงบ่อยครั้งนะครับว่าอย่าให้ใครมาขโมยความฝันของเราไปนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าบ่อยครั้งที่คนเราเนี่ยมักจะรู้สึกหรือมีความรู้สึกเกิดขึ้น เมื่อมีใครสักคนหนึ่งนะครับพูดถึงเราแบบที่เรียกว่าไม่ให้กำลังใจเราอะนะครับทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ หรือว่าอาจจะพูดในลักษณะคัดค้านไม่เห็นด้วยนะครับ มีความคิดที่ตรงข้ามกับเรานั่นเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในธุรกิจเอมตาของเรา วันที่เราเริ่มต้นในธุรกิจเอมตานะครับ หรือว่าอาจจะเป็นวันที่เราเนี่ยนะครับได้อยู่ในธุรกิจเอมตามาสักระยะหนึ่งแล้วก็ตามนะครับ เราก็คงจะเจอใครหลายๆคนเลยนะครับ ที่ไม่เห็นด้วยกับการทำธุรกิจเอมตาของเรา เวลาที่เราออกไปนำเสนอเรื่องราวของธุรกิจเอมตา ออกไปส่งมอบโอกาสทางธุรกิจเอมตา แล้วถูกผู้คนเหล่านั้นเนี่ยปฏิเสธ ไม่เห็นด้วย ไม่อยากทำ ไม่สนใจนะครับ แถมบางคนเนี่ยก็บอกว่าเราอะถูกหลอกแล้ว ธุรกิจแบบเนี้ยมันไม่เป็นจริงหรอก มันไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ แล้วเขาก็ยังบอกเราอีกว่าเขาเองก็ทำไม่ได้หรอก เมื่อเราฟังคำปฏิเสธ เราอาจจะรู้สึกท้อ เราอาจจะรู้สึกหมดกำลังใจใช่ไหมครับ และเริ่มเกิดความคิดความสงสัยนะ ตามคำพูดของผู้คนเหล่านั้น ว่าเราเนี่ยก็คงทำธุรกิจนี้ไม่ได้ หรือว่าเราคงทำธุรกิจนี้ให้สำเร็จไม่ได้ ในเวลาที่เรากำลังรู้สึกว่าท้อแท้หรือว่าหมดกำลังใจอยู่นั่นเองนะครับ มันคือเวลาที่ เราเนี่ยกำลังขยายความคิดของเราออกไปให้มากขึ้นนะครับ ว่าสงสัยเราจะทำไม่ได้แน่ๆเลย ธุรกิจนี้คงจะไม่เหมาะกับเราหรอก เราเริ่มมีความคิดที่ขยายต่อออกไปเรื่อยๆ โดยที่เราลืมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรานี่แหละคือคนที่ได้ยิน คือคนที่ได้ฟังเรื่องราวของธุรกิจเอมตามาด้วยตัวของเราเอง เราได้เห็นภาพของคนประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงนะครับ เราได้เรียนรู้อยู่ในบรรยากาศของธุรกิจเอมตา แต่เรากำลังกลับที่จะเชื่อคำพูดหรือว่าคำปฏิเสธของคนอื่น คนซึ่งไม่เคยได้ฟังเรื่องราวของธุรกิจเอมตาอย่างแท้จริง คนซึ่งไม่เคยได้เรียนรู้หรือว่าทำความรู้จักกับธุรกิจเอมตามาก่อนเลย และนั่นคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา ที่มันกำลังจะเปลี่ยนจากคำว่าอย่าให้ใครมาขโมยความฝันจากเราไป กลายมาเป็น เรากำลังจะขโมยความฝันของตัวเราเองนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่อยากที่จะต้องมาขโมยความฝันของตัวเราเอง หรือเรียกว่าทุกครั้งที่เราตกอยู่ในช่วงความรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจ ความเชื่อที่ลดน้อยลง จิตใจและความคิดที่ตกอยู่ในภาวะที่อ่อนแอ และนี่คือสามข้อง่ายๆ ที่จะทำให้เราบอกกับตัวเราเองได้เสมอว่า อย่าขโมยความฝันของตัวเราเอง ข้อที่หนึ่ง เราจะต้องเรียนรู้เรื่องราวของแนวคิดชีวิตให้ลึกซึ้ง ชีวิตของคนเราเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ใครมากำหนดชีวิตของเรา เราคือคนที่กำหนดชีวิตของตัวเราเอง ในวันที่เรายากลำบากก็คงไม่มีใครนะครับที่จะมาร่วมยากลำบากกับเราไปด้วย ในยามที่เราต้องการประสบความสำเร็จก็คงไม่มีใครนะครับที่จะมาทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ มีแต่คนที่จะบอกเราว่าถ้าอยากสำเร็จก็ต้องทำด้วยตัวเอง เราจึงคือคนที่เลือกทางเดินให้กับชีวิตของเรา ถ้าเราได้เรียนรู้แนวคิดชีวิตที่ถูกต้อง เรามีทัศนคติต่อการประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้าต้องทำงานหนักในตอนเนี้ย นั่นก็คือเราเลือกที่จะมีชีวิตที่สุขสบายในอนาคต แต่ถ้าเราเลือกที่จะมีความสุขไปวันๆหนึ่งในตอนนี้ นั่นคือเราได้เลือกที่จะมีชีวิตที่ยากลำบากในอนาคตอย่างแน่นอน คนเรานะครับ ถ้าสามารถที่จะสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้เร็วเท่าไหร่ เราก็จะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างสุขสบายได้ยาวนานมากขึ้นเท่านั้น ลองคิดดูง่ายๆ ถ้าเรามีอายุอยู่เพียง แปดสิบ ปี แล้วตอนเนี้ยเราสามารถที่จะสร้างความสำเร็จตอนที่เราอายุ สามสิบ ปี หรือว่า สี่สิบ ปี เราก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสรภาพได้ยาวนานไปอีก สี่สิบถึงห้าสิบ ปีเลยทีเดียว ถ้าคิดอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็คิดว่าใครๆนะครับ ก็คงอยากประสบความสำเร็จในชีวิตให้มันเร็วขึ้น การทำงานหนักทุ่มเทอย่างสุดกำลัง ไม่เคยทำให้ใครตาย นอนพักตื่นขึ้นมาตอนเช้าอาการเหนื่อยล้ามันก็หายไปหมดแล้วนะครับ มันสำคัญอยู่ตรงที่ว่าเราเนี่ยชัดเจนแล้วก็ยอมแลกที่จะทำงานหนักเพื่อความสำเร็จจริงหรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่ยากมากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่รักสบาย ไม่อยากเหนื่อย แต่ก็พร้อมที่จะทุกข์และวิตกกังวลกับปัญหาที่รุมเร้าตัวเองอยู่ตลอดเวลาแต่คนสำเร็จเนี่ยเขาจะคิดแตกต่างออกไป เขาจะไม่ยอมให้ชีวิตเนี่ยตกอยู่ในภาวะความเครียด ไม่ยอมให้ชีวิตเนี่ยต้องมีปัญหาที่ไม่เคยได้รับการแก้ไขสักทีหนึ่ง คนสำเร็จจึงยอมที่จะทำงานหนัก ยอมที่จะเหนื่อย ยอมที่จะทุ่มเท กำลังกาย กำลังใจต่อสู้ แล้วก็เอาชนะใจตัวเอง เพื่อที่จะลงมือทำงานได้อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จถ้าเรามองให้เห็นนะครับ ภาพความสำเร็จในชีวิตที่สวยงามในอนาคตเนี่ย และรู้ว่าตอนเนี้ยเราควรจะทำอะไรให้กับชีวิตของเรา งานที่เราทำเนี่ย ไม่ว่าเราจะเจอใครจะมาพูดแบบไหนกับเราก็แล้วแต่ ไม่ว่าใครจะไม่ให้กำลังใจอะไรกับเรา ไม่ว่าใครจะมากล่าวอ้างว่าเราทำไม่ได้ เราทำไม่สำเร็จ แต่ถ้าเราเนี่ยนะครับ บอกตัวเองเสมอ ว่าอย่าขโมยความฝันของตัวเองเราก็จะมีสติมากพอที่จะรู้ว่ามันไม่สำคัญว่าใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แต่มันสำคัญว่าวันเนี้ยเรากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่ออนาคตในชีวิตของเรา ถ้าคิดได้แบบนี้เราก็จะไม่ขโมยความฝันของตัวเราเองอย่างแน่นอน ข้อสอง เราจะต้องเรียนรู้เรื่องราวของแนวคิดธุรกิจเอมตาอย่างลึกซึ้ง การที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาได้นั้นเนี่ยเราจะต้องสร้างองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ ซึ่งมันเริ่มมาจากการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคขนาดใหญ่ขึ้นมาก่อน และมันก็จะนำไปสู่กระบวนการในการสร้างเครือข่ายคนสำเร็จ หรือเราเรียกว่าเครือข่ายของผู้นำนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันจะผ่านกระบวนการการเรียนรู้ที่เราเรียกว่าการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ให้เกิดขึ้น และการลงมือทำงานพื้นฐานอย่างถูกต้องต่อเนื่องและสม่ำเสมอ และสิ่งสำคัญเลยเนี่ยหัวใจสำคัญของความสำเร็จในธุรกิจเอมตา ก็คือการที่เราเนี่ยมองเห็นศักยภาพของธุรกิจเอมตา ที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีความตื่นเต้นกับการส่งมอบโอกาสทางธุรกิจเอมตาอย่างต่อเนื่อง และนำพาผู้คนไปประสบความสำเร็จด้วยกันยิ่งเราเนี่ยนะครับตั้งใจที่จะทำงานร่วมกับทีมงานของเราด้วยความมุ่งมั่น ทำให้ทุกคนเนี่ยก้าวไปสู่ความสำเร็จมากเท่าไหร่ ตัวเราเองเนี่ยก็จะสามารถประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นไปพร้อมๆกันด้วย ทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นไปตามเป้าหมายได้ เราจะต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้อยู่ในบรรยากาศของธุรกิจเอมตา ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นั่นเอง ยิ่งเรียนรู้มากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเข้าใจแนวคิดธุรกิจเอมตามากขึ้นเท่านั้น การเลื่อนระดับขั้นความสำเร็จก็จะเติบโตขึ้นไปเช่นเดียวกัน หากเราลึกซึ้งกับแนวคิดการสร้างธุรกิจเอมตาแล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่เราท้อแท้ เวลาที่เราหมดกำลังใจ หรือว่าเวลาที่เราถูกปฏิเสธ ด้วยคำพูดต่างๆนานาก็ตามเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจความคิดที่ถูกต้องของตัวเราเอง และนั่นคือการที่จะไม่เกิดอาการที่เรียกว่าขโมยความฝันของตัวเราเองอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นจงอย่าขโมยความฝันของตัวเอง ข้อสาม เราจะต้องทำงานกับผู้นำที่ประสบความสำเร็จ ผู้นำที่มีเป้าหมายและผู้นำที่คิดบวก ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะต้องเอาตัวเองเนี่ยออกห่างจากคนคิดลบ ซึ่งส่วนใหญ่คนคิดลบเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆเลย ก็คือมักจะเป็นคนขี้บ่น มักจะเป็นคนชอบนินทาคนอื่น เป็นคนขี้อิจฉาคนอื่น อยากเห็นคนอื่นเนี่ยดูด้อยกว่าตัวเอง ชอบจับผิดคนอื่น ชอบให้คนอื่นเนี่ยทำตามความคิดของตัวเอง ชอบสั่งการ ซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้าเราอยู่ใกล้กับคนคิดลบบ่อยๆ วันหนึ่งเราก็จะกลายเป็นคนคิดลบไปโดยปริยาย ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำเหมือนกับที่สุภาษิตเคยกล่าวเอาไว้ว่า รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นทาง อยู่ให้ห่างคนคิดลบเอาไว้ เพราะความคิดลบมันจะทำลายพลังที่มีอยู่ในตัวของเรา และทำให้เรากลายเป็นคนอ่อนแอ มีอะไรเข้ามากระทบความคิดของเรา เราก็จะคิดลบได้ง่ายขึ้น เวลาท้อแท้หมดกำลังใจหรือถูกปฏิเสธ เราก็จะเชื่อคำพูดเหล่านั้นได้ง่ายเลย และมันก็จะทำให้เราเนี่ยขโมยความฝันของตัวเราเอง ความฝันที่เราตั้งใจจะทำให้มันกลายเป็นความจริง มันก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราเนี่ยนะครับทำงานกับผู้นำที่ประสบความสำเร็จ ทำงานกับผู้นำที่มีเป้าหมาย ทำงานกับผู้นำที่คิดบวก เขาก็จะส่งแต่พลังบวกให้กับเรา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เขาจะช่วยทำให้เราเนี่ยมองมันในแง่ดีเสมอ เพราะผู้นำที่ประสบความสำเร็จ ผู้นำที่มีเป้าหมาย และผู้นำที่คิดบวก เขาจะไม่ยอมเสียเวลากับเรื่องลบๆ เขาจะมองไปข้างหน้า ลงมือทำงานพื้นฐาน ทำงานเป็นทีม ให้ทุกคนเนี่ยในทีมเนี่ยมีพลังฝัน พลังที่จะพิชิตเป้าหมายร่วมกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่ในบรรยากาศของการทำงานในทีมที่มีพลังบวก เวลาเราเจอเหตุการณ์ใดๆที่จะทำให้เราท้อแท้หมดกำลังใจ เราก็สามารถที่จะปรับมุมมองความคิดของตัวเราเองได้ และนั่นคือการที่เราจะไม่ขโมยความฝันของตัวเราเองอย่างแน่นอน เมื่อเรามีแนวคิดทัศนคติที่ถูกต้องต่อการใช้ชีวิต การประสบความสำเร็จในชีวิต และมองเห็นความสวยงามของโอกาสทางธุรกิจเอมตา เรียนรู้แนวคิดของธุรกิจเอมตา เพื่อที่จะสามารถดำเนินธุรกิจเอมตาได้อย่างถูกต้อง ด้วยการเดินทางไปกับผู้นำที่ประสบความสำเร็จ ผู้นำที่มีเป้าหมายและผู้นำที่คิดบวก พลังความคิดของเราเนี่ยก็จะนำพาเราเนี่ยไปเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จ ไปเป็นผู้นำที่จะไม่ขโมยความฝันของตัวเอง และนี่คือข้อคิดมุมมองของคำว่า อย่าขโมยความฝันของตัวเอง ขอให้ทุกคนก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จในธุรกิจเอมตา ด้วยพลังแห่งการมีเป้าหมาย ด้วยพลังแห่งความคิดบวก ที่จะเป็นคนสร้างและควบคุมมันด้วยตัวของเราเอง สวัสดีครับ